ต่อมานะครับจะมา test นะครับฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นของตัวเครื่องกันเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัว TP Gesture Wake Up นะครับหรือว่า Double Tap นะครับผมนี่ แตะหน้าจอ2ทีให้หน้าจอติดขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้การสแกนลายนิ้วมือนะครับผมเดี๋ยวเราจะสอนตั้งแต่ การ add ลายนิ้วมือเข้าไปแล้วกันนะครับอันดับแรกก็มาที่นี่ครับ Lock Screen นะครับ จากนั้นเลือกนี่ Screen and Lock นะครับผม เราเลือกนี้ก่อนนะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการล็อกแบบไหนนะครับก็คือก่อนที่จะสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกได้เนี่ยเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะล็อกแบบ Pattern PIN หรือว่า Password นะฮะ เดี๋ยวเราลองเอาเป็น Pattern นะครับ กดตกลง จากนั้นนี่ฮะให้เราเอานิ้วนะครับวางด้านหลังนะครับสลับไปเรื่อยๆเราสามารถที่จะนี่ฮะในหนึ่งการสแกนเนี่ยเราสามารถเอาหลายๆนิ้วนะฮะเช่นผมจะเอานิ้วชี้นะครับของทั้งสองฝั่ง สแกนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามันจะปลดล็อกไหมเอานิ้วนี้ก่อนนะฮะ ตึ๊ก ปลดล็อกได้เลยนะครับต่อมาเอาฝั่งนี้ เนี่ยครับก็สามารถปลดล็อกได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ข้อดีของพวก Xiaomi ทุกรุ่นนะครับเวลาที่เราทำการปลดล็อกหน้าจอเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำให้หน้าจอมันติดเลยนะฮะ สังเกตไหมฮะกดปุ๊บติดปั๊บแบบนี้เลยแล้วเมื่อกี้ที่เราบอกนะครับสแกน1ครั้งเนี่ยเราสามารถเอาทั้งนิ้วซ้ายนิ้วขวาของเราเนี่ย นี่ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวเซ็นเซอร์มันนะฮะค่อนข้างที่จะแม่นมากแต่ถ้าเกิดเราเอานิ้วอื่นนะครับวางมันก็จะสั่นแล้วก็ไม่ติดนะฮะ ถ้าทำผิดทุกครั้งบ่อยๆมันก็จะขึ้นให้เราใส่ password นี่เราก็ปลดล็อกก่อนนะครับ เนี่ยฮะเราใช้นิ้วชี้ ปลดล็อกทันที เนี่ยการสแกนนิ้วถือว่าไวมากๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ ในเรื่องของการสัมผัสนะครับการ touch screen ต่างๆก็อย่างที่เราแจ้งไว้นะครับ Xiaomi เนี่ย พวกฮาร์ดแวร์มันทำออกมาดีอยู่แล้วนะครับแต่ราคาขายเนี่ยค่อนข้างที่จะ สมน้ำสมเนื้อนะครับสมเหตุสมผล เรียกได้ว่าค่อนไปทางที่ถูกเลยก็ว่าได้นะครับรวมถึงระบบของมันเนี่ยมาพร้อมกับ MIUI 8 แล้วนะครับมีฟังก์ชันพิเศษมากมายนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราจะแจ้งนิดนึงก็คือเรื่องของเนี่ยครับ Duo App Duo App คืออะไรนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับเช่นสมมติว่าคุณต้องการที่จะทำเนี่ยฮะออนไลน์2 ID นะครับในเครื่องเดียวปกติเราต้องทำการ root หรือว่าลงแอปเถื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยเพียงแค่เข้ามาเนี่ยฮะในคำว่า Dual App นะครับหรือว่าโคลนแอปเนี่ย ต้องการที่จะ โคลนแอปไหนนะฮะหรือว่าเล่น2แอปพร้อมกันในเครื่องเดียวเนี่ย เราก็แค่ติ๊กเปิด นี่ฮะ มันก็จะทำการ โคลนแอปให้เราอัตโนมัตินะครับ พอมันโคลนเสร็จเนี่ย เราก็สามารถใช้งานนะครับ ไลน์ นะฮะได้พร้อมกัน 2 อันแล้วนะครับอ่ะลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็น ไลน์ ปกติ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่เราโคลนขึ้นมานะฮะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีนี่ตัวสัญลักษณ์โคลนแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ของตัว MIUI 8 ที่หลาย ๆ ท่านชอบมาก ๆ นะครับ ตัวนี้ การนี่ฮะ Duo App หรือว่า Clone App เราเลือกได้นะครับ หลายหลายอันเลย นี่ จะเอาแอปไหนก็กดเปิดไปเลย ซึ่ง เรียบร้อย เรามาดูที่หน้าจอ มี Facebook เพิ่มใหม่อันหนึ่งแล้วนะครับ และสำหรับตัวเมนู Quick Ball นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ของตัว MIUI 8 นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ในตัว Redmi Note 4 นะครับ แล้วก็ Xiaomi รุ่นอื่นๆทุกรุ่นนะครับ ผมที่เป็น MIUI 8 นะครับ นี่ก็จะมีเหมือนกับ Easy Touch นะครับ ของตัว Android นะครับ หรือจะเป็นพวกของ iPhone ก็พวก Assistive Touch นะครับ แบบนั้นเลยนะฮะ ก็มีให้เราใช้งานปรับการตั้งค่าได้นะครับ เราสามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ จากเมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็นี่ฮะ additional นะครับ Quick Ball เปิดปึ้งนี่ใช้งานแบบนี้ได้เลยเนี่ยมีล็อกจอเมนูแคปจออะไรพวกนี้นะฮะปุ่ม Home แบบนี้มีหมดนะครับ ก็เลือกเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวที่เรารีวิวตอนนี้นะครับ เป็นตัว Redmi Note 4 นะครับ RAM 3 ROM 64 GB นะครับ CPU ที่ใช้เนี่ยเป็นตัว Helio X20 นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ROM Global หรือว่า ROM ที่มีภาษาไทยเนี่ยยังไม่ออกมานะครับ ทางร้านเราจะทำการลงนะครับ ตัวโปรแกรม Oracle ให้นะครับ สังเกตเห็นไหมฮะจะมีพวกเมนูพวกนี้ฮะเป็นภาษาไทย เราสามารถใช้งานนะครับ เมนูไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนี่ในพวก แอปต่างๆนะครับ Facebook Line WhatsApp Twitter YouTube จะเป็นภาษาไทยหมดแบบนี้นะครับ นี่หรือแต่ Play Store ก็เป็นภาษาไทยเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ ข้อดีนะครับ ที่เราไม่อยากลง ROM โมเนี่ย เพราะว่า 1 คือ ROM เนี่ยมันสามารถอัปเดตได้นะครับ ผ่าน OTA นะครับ ถ้าเกิดเป็น ROM จากศูนย์แบบนี้นะครับ รวมถึงความไหลลื่นของตัวเครื่องเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว ROM แบบนี้นะฮะ นี่ฮะสามารถโหลดแอปจาก Play Store ต่างๆ ได้เราลงให้ใช้งานได้จริงก่อนที่จะจัดส่งทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานนะครับ2ซิมการ์ดนะครับ หรือว่าจะเลือกนะครับ1ซิมและอีก 1 อันเนี่ยจะเป็นช่องใส่เมมนะครับ สามารถเพิ่มความจุได้มากสุดถึง 256 จิกนะครับผม รวมถึงนะครับการใช้งาน 3G 4G ของบ้านเราเนี่ยก็ใช้งานได้ครบนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True SIMMY SIM Penguin ต่างๆนะครับ ใช้งานบนตัว Redmi Note 4 นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ใช้งาน 3G 4G ได้เลยนะครับผม สำหรับฟังก์ชันพื้นฐานอื่นๆนะครับ นี่ การใช้งานการโทรนะครับนี่ก็สามารถมีปุ่มให้เราเลือกโทรได้เลยนะครับจะโทรด้วยซิม1หรือซิม2นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะปุ่มกดตัวใหญ่ใช้งานง่ายนะครับผม นี่ แล้วก็พวก เมนูไอคอนต่างๆนะครับสำหรับตัว MIUI 8 เนี่ยก็ทำมาค่อนข้างดีแล้วนะฮะ เนี่ยสามารถเปิดปิดต่างๆ การใช้งานต่างๆด้านบนแบบนี้ได้ค่อนข้างครบเลยนะฮะ มีโหมดสำหรับการอ่านหนังสือด้วยนะฮะหน้าจอก็จะออกเหลืองหน่อยแบบนี้นะครับ ถือว่า ในราคาที่ขายนะครับกับสเปคที่ได้เนี่ยมันคุ้มมากๆอยู่แล้วนะฮะ การเปิดปิดไฟฉายนะฮะนี่แบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับทั่วๆไปต้องมีอยู่แล้วนะครับของตัวโทรศัพท์ แล้วก็ สำหรับตัวปุ่มด้านล่างนี้นะครับก็ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผม อันนี้คือปุ่มย้อนกลับปุ่มย้อนกลับก็คือกดหนึ่งทีเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทีละหน้าเมนูนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นปุ่ม Home มันจะออกเลยนะครับมาหน้าจอหลักแล้วก็ปุ่มซ้ายสุดจะเป็นปุ่มเมนูต่างๆนะครับเรากดหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะมีแอปที่เราเปิดค้างเอาไว้นะครับ ตัวแอปเนี่ยเราสามารถเลื่อนปิดได้นะครับแบบนี้นะฮะสังเกตไหมฮะจะมีตัวเลขแรมบอกอยู่ข้างล่างด้วยโทษทีฮะนี่ เห็นไหมฮะ เราต้องทำการล้างแอปหรือว่าเคลียร์แรมนั่นเองนะครับอันนี้ สมมุติเราต้องการ ล้างทั้งหมดเรากดตัว X นะฮะกากบาท นี่มันก็จะหมดแล้วนะฮะและแรมก็จะกลับมา ครบนะครับผมแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันของปุ่มด้านล่างนี้นะครับต่อมานะครับเรามาพูดในส่วนของเมนูกล้องถ่ายรูปนะครับฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับตัวกล้องด้านหลังนะครับมีความละเอียดอยู่ที่13ล้านพิกเซลนะครับผม นี่ฮะตัว กล้องของตัวตระกูล Redmi เนี่ยก็จัดอยู่ในว่าเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับเหมาะสมกับราคาของมันนะฮะเดี๋ยวเราลองถ่ายให้ดูสักนิดนึงนะฮะนี่ โฟกัสค่อนข้างไวนะครับ นะฮะ กดปุ๊บกดปุ๊บได้เลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของ ถ้าเราต้องการปรับ เพิ่มขึ้นลดลงนี่ฮะภาพสว่างมืดตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมีลูกเล่นของมันนะครับ ฟืบนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะฮะ รวมถึงนะครับมีโหมดให้เราใช้งาน อีกนะครับนี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็น เห็นไหมเอ่ยโลโม่นะฮะ เห็นไหมเอ่ยสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ Color Pop นี่ เห็นไหมฮะ มีให้เราเลือกเล่นเยอะนะฮะแล้วแต่ชอบเลยนี่ ภาพสเก็ตก็ได้นะครับแนวดีดู เนี่ยฮะแนวมากครับ มีให้เราเลือกเล่นมากมายเยอะจริงๆครับ MIUI 8 ตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับมาปกติก่อนนะ เลื่อนมา normal โอเค แล้วก็มาดูของโหมดต่างๆบ้างแล้วกันนะครับโหมดต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ Panorama นะครับ Timer Audio นะครับ Manual เรามาดู Manual แล้วกัน ตัว Manual เนี่ยก็จะปรับได้นะครับ1คือ White Balance นะครับ เลือกได้ ว่าเราจะถ่ายในสถานการณ์แบบไหนนะครับอยู่ในแสงแบบไหน แล้วก็ตัว ISO เนี่ยนี่ได้มากสุดอยู่ที่ 1,600 นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 100นี่นะครับตัว Manual นะฮะ โอเคแล้วก็ด้านบน ปรับไม่ได้นะครับแบบนี้โอเคครับ แล้วก็มีโหมดนี่ครับ Beauty นะครับมีโหมด นี่ให้มันตรงนะครับ เวลาถ่ายต้องการให้มันตรงแบบนี้นะครับ โหมด Beauty หน้าสวยนะครับหน้าใส นี่โหมดอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นการเลือกนะครับ ตัว โหมดถ่ายรูปนะครับเป็นถ่ายภาพบุคคลนะครับ landscape กีฬานะครับกลางคืน เนี่ยภาพบุคคลตอนกลางคืน ชายทะเลน้ำแข็งหิมะ พระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้นะครับมีให้เราเลือกหมดเลย นี่ถือว่าลูกเล่นจัดมาอย่าง เต็มนะครับผม รวมถึงนะครับมี HDR นะครับเปิดปิดได้มี on off auto นะฮะ เลือกได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับในตัวโหมดและกดการตั้งค่าด้านบนนะฮะก็จะมีเมนูให้เราเลือกอีกนะครับผม นี่ฮะ ทำการสแตมป์เนี่ยฮะเวลาพวกนี้ฮะวันที่ลงไปในรูปหรือเปล่าโชว์เป็นตารางในการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถสแกน QR code ได้ทันทีนะครับเวลาที่เราใช้งานกล้องถ่ายรูปเนี่ยฮะเราเปิดเอาไว้อยู่นะฮะ เลือกได้นะครับเฟรมจะเป็น 4:3 หรือ 16:9 นะฮะคุณภาพของภาพนี่สูงกลางต่ำเลือกได้เช่นกัน นะฮะ โชว์อายุนะครับ สามารถเลือกเปิดปิดได้ นี่ใช้ชัตเตอร์ปุ่มไหนนะครับนี่ปุ่มเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้หมด นี่ก็อันนี้ก็เป็นเมนูคร่าวๆนะครับมีให้เราเลือกเล่นเยอะมากๆนะครับผม ในโหมดของตัวเมนูกล้องหน้านะครับก็จะมีตัวนี้ฮะโหมด Beauty ให้เรานะครับผมเราสามารถใช้งานนะครับตัวโหมด Beauty นี้ได้เลยนะครับถ่ายออกมาหน้าสวยหน้าใสทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเลือก นี่ฮะ ตัวฟิลเตอร์ต่างๆได้เช่นกันนะครับ ก็ถือได้ว่า ใครที่ชอบเซลฟี่นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับผม ในโหมดของฟังก์ชันวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราสอนนิดนึงเวลาเราถ่ายวิดีโอเราก็แค่ทำการนี่ฮะกดไปที่รูปวิดีโอแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับส่วนตัวโหมดของวิดีโอเนี่ยก็จะมีย่อยด้วยกัน2อันนะครับผมก็คือ Time Lapse นะครับกับ Slow Motion นี่นะครับ เรามาดูการตั้งค่านิดนึง วิดีโอปรับได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ Full HD นะครับ 1080 นะครับผม อันนี้เป็นระบบกันสั่นนะครับแบบนี้ได้ นี่ก็เป็นเมนูย่อยๆ Time Lapse สามารถตั้งได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่นะฮะ นี่เลือกได้จากตรงนี้นะฮะ ก็เป็นโหมดคร่าวๆนะครับ นี่เวลาเราเลือก slow motion หรือจะเป็น time lapse แบบนี้นะฮะ ถ้าไม่เอาก็กดออกก็จะเป็นโหมดปกติธรรมดาแล้วก็กดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของเราได้เลยนะครับ ครับต่อมานะครับเรามาทำการทดสอบนะครับเรื่องของตัวภาพนะครับแล้วก็ตัวลำโพงนะครับเสียงของตัว Redmi Note 4 กันนะฮะอันนี้เราเปิดผ่าน YouTube เรามาดูความละเอียดสูงสุดของเขาก่อนนะครับ นี่อย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่าหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ IPS นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD 1080 x 1920 พิกเซลนะครับเราสามารถเลือกได้ แต่ว่าวิดีโอก็แล้วแต่ทางต้นตำรับนะครับหรือว่าต้นขั้วนะฮะว่าเขาอัพความละเอียดเท่าไหร่มานะครับมันก็จะปรับให้เรา นะครับหรือเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะฮะนี่แบบนี้ อ่ะลองดูนะฮะ ดูภาพฮะสีสันคมชัดนะครับ สำหรับตัวลำโพงนะฮะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างด้านบนนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะมีอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ตัวลำโพง ตรงนี้จะเป็นไมค์สนทนานะครับ ลำโพงอยู่ข้างบนด้านเดียวนะครับ ข้อดีของการดีไซน์ตัวลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ วางกับพื้นแบบนี้ เห็นไหมฮะลำโพงไม่ถูกบังเสียงมันยังออกได้อย่างชัดเจน หรือเราจะไว้กับพวกขายึดมือถือในรถยนต์ นะครับ หรือว่าพวกตัวตั้งนะครับต่างๆ เนี่ย มันทำให้เสียงเนี่ยไม่โดนบดบังนะครับ แล้วก็ได้ยินชัดเจนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดูภาพนะครับ ด้วยหน้าจอนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียด คมชัดสูงนะครับ Full HD 1080 นะครับ อีกทั้งนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุนะครับ มากถึง 4,100 มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบมือถือนะครับ หน้าจอใหญ่ๆ แบตเยอะๆนะครับ ไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับ Redmi Note 4 ตอบโจทย์ได้แน่นอน อันนี้เรากล้าการันตีเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยภาพ สวยคมชัด ดูขนของตัวสัตว์มันนะครับ เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยชัดแจ๋ว สวยมากครับ